แชร์วิธีการเรียนพูดภาษาอังกฤษด้วยตัวเองจากการฟัง วันนี้ Crispy จะทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะว่าตลอด สิบแปด ปีที่ผ่านมา Crispy ฝึกด้วยตัวเองยังไง แล้วฉันก็เลือกนิทานเรื่อง Cinderella มาให้หมู่สูได้เรียนรู้กันในคลิปนี้คลิปเดียวจบค่ะ ยังยังบ่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฉันอีกนะ การเรียนภาษาอังกฤษจากการฟังนะคะ จะทำให้เราได้เรียนรู้ครบทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคำศัพท์ที่ใช้บ่อย common vocabulary เรายังได้เรียนรู้ประโยคที่เราได้ใช้จริงใช้บ่อยในชีวิตประจำวันอีกด้วย โครงสร้างไวยากรณ์ก็ได้เรียนนำนะจ๊ะ grammar structures ซึ่งเป็นการเรียนแบบเนียนๆบ่ต้องไปนั่งท่องแบบเครียดๆเหมือนสมัยเราวัยรุ่นน่ะทั้งการออกเสียงแล้วก็สำเนียงที่ธรรมชาติ ก็ยังสิได้จากการฟังนะคะ pronunciation and natural accents อย่างเมื่อก่อนฉันฟังแต่สื่ออเมริกันเนาะต้องบอกเลยนะคะว่าฉันเคยพูดภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงอเมริกันมาก่อน I used to speak English with an American accent ถามว่าตอนนี้ทำให้ดูได้บ่ Crispy บ่ได้แล้วค่ะบ่ได้ฝึกนานแล้ว คราวนี้มาดูขั้นตอนการฟังก่อน เมื่อตอน Crispy ฝึกใหม่ๆนะคะ Crispy จะใช้เวลาเช้า สามสิบ นาที เย็น สามสิบ นาที ในการฟังเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆ ตลอด สองถึงสาม อาทิตย์ ในการฟังรอบที่ หนึ่ง และ สอง ให้ฟังแบบไม่มีซับไตเติลก่อนนะคะ ให้ได้ไอเดียคร่าวๆว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรบ่ต้องกังวลเลยว่าอู้ฉันฟังไม่ออกเลยได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เอง คุณคะ ครั้งแรกค่ะ Don't expect to be perfect from the start when you begin listening to English stories อย่าไปคาดหวังว่าต้อง perfect เลย ฟังครั้งแรกนี่ต้องรู้เรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์บอค่ะคุณคะ เรากำลังเริ่มต้นค่ะ slowly but surely นะ ช้าๆ แต่เอาชัวร์ๆนะคะ รอบที่ สาม ถึงรอบที่ ห้า นี่ เริ่มเปิดดูซับไตเติลได้เลยว่า มันมีคำศัพท์ไหนบ้างประโยคไหนบ้างที่น่าสนใจ แล้วเช็คดูว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง และความหมายโดยรวมเนี่ยมันคืออะไร รอบที่ หก ถึงรอบที่ แปด นี่ คัดเลือกเลยว่ามีประโยคไหนบ้าง ที่เราน่าจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แน่นอน ประโยคไหนที่เราเคยได้ยินบ่อยๆ ประโยคไหนที่เกี่ยวข้องกับงานหรือว่าสิ่งที่เราสนใจ จดไว้เลยค่ะ เพื่อที่จะเอามาฝึกใช้ต่อไป จากนั้นฝึกวนไปค่ะ ยี่สิบสามสิบ รอบ เอาจนก็ว่าเราสิสามารถพูดไปพร้อมกับตัวละครได้เลย ในประโยคที่เราคัดเลือกไว้แล้วว่าเออโอเค อันนี้ใช้บ่อย อันนี้ใช้จริง เอาเฉพาะสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเรา เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน และได้เอาไปใช้แน่นอนนะคะ คราวนี้เริ่มเลยค่ะ Cinderella.
Oh, it's a beautiful dress.
Oh, it's a beautiful dress. อุ๊ยตายละ นี่เป็นชุดที่สวยนะคำว่าสวยในแบบอเมริกันนะคะ beautiful beautiful ถ้าเป็นอังกฤษนะคะ beautiful beautiful a beautiful dress ชุดที่สวยหนึ่งชุด พอเป็นอเมริกันปุ๊บนะ a beautiful dress a beautiful dress ชุดที่สวยหนึ่งชุด
Oh, It's a beautiful dress.
Oh, it's a beautiful dress. นี่มันเป็นชุดที่สวยนะ
Did you ever see such a beautiful dress?
Did you ever see such a beautiful dress? นี่คุณเคยเห็นชุดสวยขนาดนี้ไหม Did you ever see?
โอเค Did you ever see มากวนแน่นะคะ Oh no no <laughs> Harper, no working Harper enough Harper โอเคซูฉันขออนุญาตเช็ดหน้าซับหน้าแป๊บนึงหน้าเปียก
Did you ever see such a beautiful dress?
Did you ever see such a beautiful dress? คุณเคยเห็นชุดที่สวยขนาดนี้ไหม Did you ever see คุณเคยไหมในอดีตอะ Such a beautiful dress such a beautiful dress ช่างเป็นชุดที่สวยอะไรขนาดนี้ มันเน้นย้ำความสวยของชุดนะคะ ถ้าเราอยากได้ตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมนะคะ Such a beautiful day ช่างเป็นวันที่สวยงามอะไรขนาดนี้ Such a nice person ช่างเป็นคนที่ดีอะไรขนาดนี้ มันใช้ได้ทั้งเวลาชม และเวลาด่าก็ได้นะคะ Such a boring person ช่างเป็นคนที่น่าเบื่ออะไรขนาดนี้ อารมณ์มาเต็มอันนี้ส่วนโตนิดนึงค่ะ Such a horrible day ช่างเป็นวันที่แย่อะไรขนาดนี้ Such นี่ใช้เพื่อเน้นย้ำ ใช้ในทางที่เราชื่นชมคนอื่นก็ได้ หรือใช้ในทางที่ด่าหรือตำหนิหรือติก็ได้ เคลียร์บ่นี่ ถ้าเคลียร์พิมพ์เคลียร์ให้ฉันแน่เอา
And look, glass slippers.
And look, glass slippers แล้วดูสิ รองเท้าแก้วนะ Look คือดูสิ แล้วคำว่า glass slippers glass slippers ก็คือรองเท้าแก้ว ถ้าเป็นอเมริกันนะคะ
Glass slippers.
Glass slippers glass slippers ก็จะออกเสียงต่างกันที่สระนิดนึงนะคะ
It's like a dream.
It's like a dream. It's like a dream มันเหมือนฝันเลยอะ It's like It's like มันเหมือน It's like a dream. It's like a dream เฮ้ย มันเหมือนความฝันเลยอะไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งจะมีชุดที่สวยงาม แล้วก็รองเท้าแก้วที่ฉันสวมใส่อยู่เนี่ย เห็นบอสูการเรียนรู้จากการฟังเนี่ย มันได้ทั้งคำศัพท์ และประโยคที่ใช้จริงใช้บ่อย ได้ทั้งโครงสร้างไวยากรณ์ การออกเสียงแล้วก็สำเนียงอีกนะคะ ครบค่ะสู้ค่ะ เคล็ดลับคือฟังซ้ำๆต่อเนื่องอย่างต่ำ ยี่สิบถึงสามสิบ รอบ ค่อยๆ แกะคำศัพท์ แล้วก็ประโยคฝึกพูดตามทันที และที่สำคัญที่สุดเลยจริงๆ คือเอาไปฝึกจริง Knowledge without application is nothing ความรู้ที่บ่ได้เอาไปใช้จริง ก็บ่เกิดประโยชน์อีหยังนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะ นักเรียนฉันบอก คริสคะ หนูฟังไปแล้วสองรอบ หนูยังจำไม่ได้เลยค่ะ หนูอาจจะเรียนช้าหน่อยนะคะ ฉันบอกเลยบ่ช้าค่ะ เป็นเรื่องปกติ ความคล่อง ความแม่นยำ ความถูกต้องเกิดจากการเจอบ่อย ได้ยินบ่อย เห็นบ่อย แล้วก็ใช้บ่อยๆ ยังโตฉันเองนะสามสิบรอบนะคะ ย้ำนะคะ Knowledge without application is nothing. ความรู้ที่ปราศจากการนำไปใช้จริงก็บ่มีประโยชน์เนาะ นี่คือจากประสบการณ์จริงของฉันตลอด สิบแปด ปี ที่ฝึกพูดภาษาอังกฤษมาจากการฟังนะคะ เดี๋ยวฉันจะทำซีรีส์ฝึกภาษาจากการฟังมาให้อีก อยากฟังอยู่ติ หรือบ่อยากหรือว่ามันง่ายไปคริส ไอเรื่องแกล้ง เอฟ ซี นี่ฉันถนัดค่ะ อยากดู อี พี สองต่อนี่พิมพ์เอาอีกคริสซ้ำนี่ละซูมาฉันมาตามแล้วนะคะ
กวนแล้วนะคะ โอ้ no no
See you again next time. Thank you for watching. Love you guys. Bye.